11 แผนของรูเดียสที่ล่อให้ตัวของเอลิสนั้นเนี่ยยอมเรียนกับตัวของเขาจะมีแผนไหนกันบ้างนะเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าครับเอาละครับก็ต้องขอต้อนรับผู้ติดตามทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ช่อง 9298 Channel part ของเราในวันนี้เราจะมาพูดถึง 11 แผนนะครับที่ทางด้านรูเดียสนั้นเนี่ยเอามาหลอกล่อนะครับให้กับเอลิสนั้นเนี่ยยอมเรียนเวทมนต์เรียนอ่านเขียนแล้วก็รวมถึงคำนวณกับเขานะครับผมซึ่งจะเป็นแผนยังไงนั้นเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ด้วยแล้วก็ถ้ามีตรงไหนตกหล่นเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะครับผมซึ่งต้องบอกว่าเดี๋ยวจะมีคนงงว่าเฮ้ยอยู่ๆมาทำเรื่องนี้ได้ยังไงใช่ไหมตรงนี้เนี่ยต้องขอพูดไว้ก่อนเลยนะครับว่าเราก็ดูเรื่องนี้มาโดยตลอดเนาะซึ่งก็รู้สึกว่าชอบนะครับแล้วก็เริ่มมาทำนะครับผมแน่นอนนะครับว่าจะเสิร์ฟนะครับผมเกี่ยวกับเนื้อหาที่ในอนิเมะยังไม่มีนะครับผมแล้วก็เนื้อหาที่น่าสนใจให้นะครับก็สำหรับ 11 แผนที่เราจะทำในวันนี้นะครับผมเราก็ต้องบอกว่าในอนิเมะเนี่ยหลายคนน่าจะดูซีซั่น1มาแล้วนะครับจะได้เห็นว่าตัวของรูเดียสเนี่ยได้ไปเป็นครูสอนพิเศษให้กับเอลิสนะครับแน่นอนว่าเอลิสเนี่ยเป็นคุณหนูเอาแต่ใจเลยนะครับเพราะว่าเป็นลูกหลานของคนใหญ่คนโตนะครับผมของแคว้นฟิตตอนั่นเองนะครับผมก็คือหลานของซาลอสนั่นแหละเจ้าที่ดินแคว้นฟิตตอนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าเอาแต่ใจมากนะครับแล้วก็เข้ากับคนได้ค่อนข้างที่จะยากนะครับคนที่เข้าได้เนี่ยก็มีอยู่แบบว่านับนิ้วได้เลยนะครับผม 2-3 คนเท่านั้นเองนะครับรูเดียสเนี่ยก็มีหน้าที่ที่จะทำให้เอลิสเนี่ยยอมเรียนนะครับซึ่งแน่นอนว่าตามอนิเมะเนี่ยช่วงแรกก็ไม่ยอมใช่ไหมจนรูเดียสเนี่ยต้องขอให้ฟิลิปนะครับผมลูกของซาลอสแล้วก็พ่อของเอลิสเนี่ยช่วยในเรื่องของการจัดฉากนะครับผมเพื่อให้เอลิสเนี่ยยอมเรียนด้วยตัวเองนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าในเนื้อเรื่องเนี่ยมันไม่ได้บอกใช่ไหมว่ารูเดียสเนี่ยวางแผนอะไรไว้นะครับบอกแค่ว่าให้ถูกจับไปที่โกดังนะแล้วก็หนีกลับมาด้วยเวทมนต์แล้วก็การคำนวณนะครับผมอ่านเขียนอะไรแบบเนี้ยเพื่อให้เอลิสเนี่ยยอมเรียนเพราะว่ามันมีประโยชน์นะครับในยามฉุกเฉินหรือว่าในชีวิตประจำวันเองก็เรียกได้ว่ามีประโยชน์มากๆนะครับสำหรับวิชาที่จะสอนให้กับเอลิสเนาะแน่นอนนะครับว่าไอแผนนั้นเนี่ยมันไม่ได้ถูกบอกในอนิเมะใช่ไหมแต่ในนิยายเนี่ยถูกบอกออกมานะครับถึง 11 รูปแบบเลยทีเดียวนะครับว่ารูปแบบแรกไปยังไงนะครับผมไล่เรียงกันไปเลยก็แล้วกันนะครับผมแต่ต้องบอกก่อนว่าถ้าใครสายอนิเมะเนี่ยแล้วไม่อยากโดน spoil หรือว่าไม่อยากโดนรับข้อมูลเพิ่มนะครับก็สามารถปิดคลิปนี้ไปได้เลยนะครับผมก็ติดตามอนิเมะอย่างเดียวก็ได้นะครับแต่นี้เนี่ยมันเป็นเนื้อหาในนิยายนะครับผมเดี๋ยวเราเริ่มจากแผน1ของตัวรูเดียสก่อนเลยละกันแผนที่1ของตัวรูเดียสนะครับผมมีดังนี้เลยคือ1ไปร้านเสื้อผ้ากับตัวของเอลิสในตัวเมืองนะครับแล้วก็2เลยนะครับผมคุณหนูเอาแต่ใจเนี่ยจึงอยากจะออกไปข้างนอกร้านนะครับคนเดียวนะครับแล้วก็3เลยนะครับคือผู้คุ้มกันอย่างตัวของกีแลนเนี่ยคือคอยติดตามตัวของเอลิสอยู่เสมอนะครับผมคือแต่ครั้งนี้เนี่ยอาจจะทำให้ตัวของกีแลนนะครับผมบังเอิญแบบว่าละสายตาจากคุณหนูเอลิสนะครับผมคุณหนูจึงมีโอกาสไปข้างนอกร้านคนเดียวนะครับแล้วก็4นะครับผมคือมีตัวของรูเดียสเนี่ยตามไปด้วยนะครับแต่ก็เป็นแค่เจ้าหนูอายุน้อยกว่านะครับแล้วก็เพิ่งถูกซัดจนหมอบมาหมาดๆอะไรแบบนี้เลยนะครับคุณหนูจึงไม่ได้สนใจมากว่า ตัวของรูเดียสเนี่ยจะสามารถช่วยอะไรเธอได้นะครับแล้วก็ 5 คือคุณหนูเนี่ยพาตัวของรูเดียสนะครับผมที่เป็นเหมือนลูกน้องเนี่ยเดินออกไปนะครับผมทางชานเมืองเรื่อยๆนะครับผมและดูเหมือนว่าจะหลงไหลกับการเป็นนักผจญภัยนะครับผมแล้วก็ 6 เลยคือคนร้ายลักพาตัวนะครับผมที่รับใช้อยู่บ้านตระกูลเกลัสเนี่ยโผล่มาณตอนนี้นะครับผมแล้วก็ 7 เลยนะครับทำให้ตัวของรูเดียสแล้วก็คุณหนูเนี่ยสลบอย่างง่ายดายนะครับแล้วก็เอาไปขังไว้ที่เมืองข้างๆนะครับผมแล้วก็ 8 เลยนะครับผมก็คือตัวของรูเดียสเนี่ยจะโชว์การใช้เวทมนต์หนีออกมาจากที่คุมขังนะครับแล้วก็ 9 เนี่ยจะเป็นการดูให้ออกนะครับว่าเมืองข้างๆที่ตัวของรูเดียสแล้วก็เอลิสได้ไปอยู่นั้นเนี่ยคือที่นั่นเนี่ยมันคือที่ไหนนะครับผมแล้วก็ 10 เลยใช้เงินที่ซ่อนอยู่ในกางเกงในนะครับผมขึ้นรถม้าโดยสารแล้วก็ 11 คือกลับถึงบ้านแล้วก็อบรมตัวของเอลิสอย่างอวดเบ่งนะครับผมก็คือในทำนองว่าเนี่ยถ้ารู้หนังสือหรือว่าถ้าคำนวณเป็นเนี่ยก็สามารถกลับมาได้ง่ายๆอะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งนี่เนี่ยก็คือแผนการที่ตัวของรูเดียสเตรียมไว้นะครับแต่เราจะเห็นว่าทางด้านในอนิเมะเนี่ยคือเปิดมาเนี่ยมันก็จะมาอยู่ในขั้นตอนที่ 7 เลยใช่ไหมที่ตัวของรูเดียสเนี่ยสลบนะครับผมแล้วก็ถูกนำไปไว้ที่เมืองข้างๆนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็มันจะเรียงมา 8 นะครับแล้วก็ 9 10 11 อะไรอย่างเงี้ยไปตามลำดับนะครับผมจนกลับมาถึงที่คฤหาสน์ของเอลิสนั่นเองนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าอย่างที่ทุกคนรู้นะครับว่าไอแผนการของรูเดียนั้นเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะว่าคนที่ลักพาตัวไปเนี่ยมันไม่ได้เล่นตามแผนนะครับคือมันตั้งใจจะทำให้เป็นเรื่องจริงเลยนะครับผมคือมันตรงเนี้ยมันก็เลยไปตามเนื้อเรื่องเลยนะครับที่จะได้เห็นว่ารูเดียสก็มีโอกาสได้สู้กับทางด้านคนที่มาลักพาตัวนะครับแล้วก็จบด้วยที่กีแลนมาช่วยเอาไว้นะครับผมจากนั้นก็กลับถึงคฤหาสน์อย่างปลอดภัยอาจจะมีบาดเจ็บบ้างนะครับเล็กน้อยก็จะมีประมาณเท่านี้เลยนะครับสำหรับแผนเหลี่ยมจัดของรูเดียสของเรานะครับแน่นอนว่าเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นการเพิ่มเติมให้นะครับผมเกี่ยวกับเรื่องอะไรนั้นเนี่ยก็เดี๋ยวรอดูกันละกันนะครับผมก็สำหรับคลิปในวันนี้จะมีประมาณเท่านี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ด้วยแล้วก็ถ้ามีตรงไหนตกหล่นหรือว่าพูดผิดไงเนี่ยขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปเว้ย